ครับสวัสดีครับผมอันนี้ก็คือน้ำผึ้งหลวงป่า ทั้ง3ฤดูนะครับ ในคลิปนี้ได้รวบรวมเก็บตัวอย่างมาไว้ครบทั้งหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้มันคนละฤดูอันนี้ก็รวบรวมมาให้หมดเลยนะครับผม ให้ดูความแตกต่างทั้งหมดเลยนะครับทั้ง3ฤดูเป็นผึ้งหลวงป่าตามธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับผม มี จำแนกเป็นหลักๆก็คือในฤดูกาลกับนอกฤดูกาลนะครับในฤดูกาลก็คือฤดูกาลเดือน5นั่นแหละนะครับหรือฤดูร้อนนะครับผมส่วนนอกฤดูก็คือฤดูฝนกับฤดูหนาวนะครับ แต่จำแนกเป็น3ฤดูแต่ หลักๆจะมีที่ในตลาดตอนนี้คือในฤดูกับนอกฤดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเดือน5กันก่อนนะครับ จะ จำแนกให้เข้าใจง่ายๆไม่ยากนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับน้ำผึ้งหลวงป่าตามธรรมชาติเนี่ยนะครับไปเก็บหลายพื้นที่ผึ้งมันเป็นผึ้งหมุนเวียนนะครับไม่เหมือนผึ้ง โพรงที่เขาไม่ค่อยล้างรังก็จะอยู่ในที่เดิมนานเป็นพิเศษถ้าเป็นบางแหล่งนะก็จะอยู่เป็น10 ปีไม่ล้างก็มีแต่ผึ้งหลวงเนี่ยจะหมุนเวียน มาไปไปนะครับล้าง แล้วก็ทำรังใหม่แล้วก็ล้างอยู่อย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หมุนเวียนมันก็จะมีเกสรพืชพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไปตามฤดูกาลนะครับ ก็ทำให้น้ำผึ้งเนี่ยมีหลายสีหลายกลิ่นหลายรส ตามสภาพของป่าแล้วก็พืชพันธุ์นะตามเกสร ไม่ว่าจะติดเมืองหรือนอกเมืองในเมืองคือทุกเกสรมีความแตกต่างกันหมดที่ผึ้งไปกินมานะครับผม ก็เลยทำให้น้ำผึ้งออกมาแตกต่างกันนะครับ ก็มีทั้ง เหนียวมากเหนียวน้อยเหนียวปานกลางนะครับความหนืดข้นนะของน้ำผึ้งเดือน5นะแล้วแต่ถ้าบางป่ามีความดิบชื้นเยอะหน่อยอาจจะมี ความชื้นอ่อนๆแต่ก็จะไม่มากเท่านอกฤดูนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูลำดับตัวที่ข้นที่สุดที่เป็นมาตรฐานที่เรารู้จักกันนะครับผม อันนี้เป็นน้ำผึ้งของ ปีล่าสุดนี้นะครับเดือน5เก็บเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับผม ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ป่าพื้นราบนะครับตัวนี้ ของบนดอยก็จะมีเหนียวประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็มีเหนียวปานกลางก็มีทั้งป่าพื้นราบทั้งบนดอยมีความแตกต่างเหมือนกันหมดนะครับผมแล้วแต่ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้คือตัวที่เหนียวข้นที่สุดนะครับนี่ดูเห็นไหม กว่าฟองมันจะวิ่งนะครับ อันนี้คือความหนืดเนี่ยวิธีดูนะครับผม แล้วก็มันจะมีอีกอันนี้คือ เหนียวปานกลางนะครับอันนี้ก็เก็บได้ที่แทงน้ำเหล็กนะครับ ของจังหวัดเชียงราย เมื่อเมษาที่ผ่านมานี้นะครับผมอันนี้จะเหนียวปานกลางเนี่ยจะไม่ค่อยเหนียวมากก็ เป็นเกสร ดอกยางพารากับลิ้นจี่นะครับ อันนี้เป็นเกสรกับผลึกนะครับยางพารานะครับผมจะชอบเป็น อันนี้เป็นอ่อนๆอันนี้ก็คือเหนียวปานกลางเหนียวน้อยดิเนี่ยอันนั้นเหนียวปานกลางเนี่ยคือนี่คือเดือน5นะครับผมแต่เรื่องแก๊สจะไม่ค่อยมีนะครับผม ถึงมีก็จะมีอ่อนๆเนี่ยอันนี้จะมีน้อยๆมีอ่อนๆนะครับ แต่ถ้ามีหนักๆก็คือเป็นนอกฤดูเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับอันนี้คือเดือน5แล้วก็ ความแตกต่างเนาะสีกลิ่นรสก็มีเนี่ย มีหลายสีอยู่นะครับแต่ว่าแดดมันไม่ได้ส่อง ผมเอาบังแดดไว้เนี่ยอันนั้นก็เดือน5เหมือนกันสีมันอ่อนอันนั้นคือเกสรดอกส้มนะครับกับไม้บนเขานะครับมันอยู่ติดสวนส้มนะครับผึ้งหลวงนี่ไปกิน ดอกส้มมาอันนี้จะหอมอร่อยมากนะครับผมตัวนี้ อันนี้ของเชียงดาวเดือน5นะครับ ตัวนี้จะมีเกสรปิดไว้ถ้ามันปิดไว้เงี้ยแล้วมันนิ่งเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม คือเก็บข้ามปีกี่ปีมันก็จะเข้มไปเรื่อยๆจนดำไปเลยนะครับผมน้ำผึ้ง10 ปีก็จะดำนะครับตัวนั้นนี้ก็ เป็นน้ำผึ้งขม เดือน5ปี66นะครับตัวนี้จะมีความแตกต่างจากเพื่อน อยู่ นะ ให้ดูนะครับอันนี้คือปีล่าสุดนะครับน้ำผึ้งขมเห็นไหม อันนี้มันข้ามปีไปแล้วสีมันก็จะเข้มขึ้นไปนะครับตัวนี้จะขมแบบ ขมมากนะครับผมถ้าคนที่กินขมไม่ค่อยได้ก็ ตัวนี้ไม่ควรทานนะครับผมแต่มัน จะมีผู้ที่เขาต้องการอยู่นะครับเอาไป ใช้กินเป็นยาอะไรอย่างนี้หรือไป เข้ายาต่างๆนะครับสมุนไพรนะ บางท่านก็ไปทานสดๆเลยก็มีเพียวๆก็มีนะครับ อันนี้คือน้ำผึ้งขมปีล่าสุดเฉพาะตัวนี้นะครับผม จะราคาแตกต่างกว่าไอ้พวกนี้นะเพราะว่ามัน ปีละหนแล้วก็หายากนะครับสำหรับน้ำผึ้งขมเดือน5สำหรับเกสรตัวนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ความชื้นต่ำด้วยนะครับข้นด้วยนะครับ นี่ ปิดไว้อย่างเงี้ย กล้องมันไม่สูงเนี่ยมันมี ไม่มีความชื้นเลยเห็นไหมอีละอองเกสรนิดๆเนี่ยคืออัดได้ ถ้ามีความชื้นจะอัดแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้คือเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นขมปีล่าสุดนี้ครับ ปี67นี่เป็นผึ้งบนดอยนะ เกสรดอกพวกดอกไม้เปาดอก มะก่ออะไรพวกนั้นอ่ะ เกาลัดป่าอะไรจะขมนะครับผม แล้วก็อย่างอื่นอีกไม่ทราบนะครับทราบเท่านี้นะครับเพราะมันหลากหลายเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเดือน5ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เก็บ วัน15ค่ำพอดีนะครับเนี่ยถ้าออกแสงสีก็จะเหลืองใสแบบนี้นะครับ เนี่ย สีจะต่างกันเห็นไหมครับ อันนี้ก็3สีแล้วเนี่ย คนละที่เนี่ยรวมมานั้นก็ ขวดข้างหลังนั้นก็4สีแล้วนะ ดอกส้มนะครับส่วนอันนี้ เดือน5ที่หายากหน่อยเหลือน้อยแล้วเก็บไว้ประมาณสัก10กว่าขวดเนี่ย หายไป หลายอยู่ อันนี้ก็คือส่วนที่เก็บไว้นะครับผมเนี่ยนี่คือเกสรดอกลานนะครับดอกลานมันนานๆบานที แต่บานทีหลายต้นนะครับช่วงนั้นนะฮะ เกสรดอกลานก็คือต้นลานนะครับที่เราบางคนไม่รู้จักบางคนรู้จักนะครับก็ลองหาข้อมูลดูก็คือดอกลานเนี่ยมันนานๆมี 3 4 50 ปีมันจะออกดอกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ต้นลานก็จะตายไปนะครับก็จะหากินยากหน่อยนะตัวนี้ อันนี้ก็เป็นดอกลานอีกพื้นที่หนึ่งเหมือนกันรสชาติจะต่างเพราะว่ามีเกสรอื่นร่วมด้วยนะครับแต่หลักๆคือเกสรดอกลาน ความเหนียวก็ โอ้ใช้ได้อยู่ เหนียวปานกลางนะครับเหนียวปานกลาง เหนียวมากจะเป็นตัวนี้ แต่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างเหนียวมากแล้วตัวนี้เหนียวน้อยจะเป็นตัวนี้ของเดือน5โอเคนี่ก็คือน้ำผึ้งเดือน5ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาทีนี้มาว่ากันในเรื่องของฤดูฝนกันต่อนะครับต่อจาก ปลายกุมภามีนาเมษานะครับผม3 เดือนนั้นพ้นมาปุ๊บพฤษภาอีกเดือนหนึ่งหลังจากนั้นจะเริ่ม ออกจากฤดูกาลน้ำผึ้งเดือน5เข้าฤดูฝนนะครับ ช่วงนั้นก็หลังเดือนมิถุนามานี่คือน้ำผึ้งในเดือน มิถุนายนนะครับหลังพฤษภามาใช่แน่นะครับ อันนี้ก็คือผึ้ง ที่เก็บในเดือนมิถุนาฝนเริ่มเข้าแล้วแต่ความชื้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเนี่ยแก๊สไม่มีถ้าเกสรปิดแล้วมันนิ่งเงี้ยก็ ปล่อยไว้งี้ได้เลยนะครับไม่มีผลเสียอะไรนะครับเว้นแต่ว่าถ้าเกสรตัวไหนมีความชื้นแล้วขึ้นราเราต้องดึงออกแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยแล้วก็เริ่มเข้าฤดูฝนเต็มตัวนะครับเข้าฤดูฝนเต็มตัว ก็คือตัวนี้เลยนี่จะมีความชื้นเห็นไหมครับ ฤดูฝนเนี่ยนะครับผมมดขึ้นด้วยเห็นไหมครับเนี่ยจมูกมันไวมาแล้ว โอ้เพราะก่อนหน้านี้เอาน้ำผึ้งไว้ในบ้านเยอะนะครับมดก็เลยมาเรื่องมดเนี่ย ก็อีกเรื่องนึงนะครับบางท่านก็ถามมา น้ำผึ้งแท้มดไม่ขึ้นหรือเปล่าขึ้นครับผมแต่บางเกสรมันไม่ขึ้นบางเกสรที่รสแบบ ออกป่าๆรสเฟื่อนๆหน่อยเนี่ยมดจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าตัวไหนรสออกไปทางดอกผลไม้ออก fruity หอมๆหวานๆเนี่ยมันจะชอบขึ้นนะครับมดจะยิ่งมาไวกว่าเกสรอื่นเลยนะ อันนี้คือจากที่ผม เห็น จากที่เจอมานะครับผมมดจะชอบขึ้นอันนี้มันก็ มันมีลำไยนอกฤดูด้วยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็นดอกหญ้าดอกเถาวัลย์อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยมดมันก็เลยขึ้นมันหอมนะครับตัวนี้แต่มันมีความชื้นนะครับมันมีความชื้น โอเคเรื่องน้ำผึ้งนอกฤดูนะครับมาเอาฤดูฝนมา อันนี้ก็นอกฤดู แต่ทำไมมันเหมือนเดือน5เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ก็คือนอกฤดูเช่นเดียวกัน ตัวนั้นก็นอกฤดูแล้วนะแต่ยังถือว่าความชื้นน้อยยังไม่เข้าฤดูฝนเต็มตัวฤดูฝนเต็มตัวต้องตัวนี้นะครับผมนี่ ดูความเหนียวหนืดข้นก่อนนะครับ อันนี้คือเราต้องปิดฝาหลวมๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีจัดการให้เพราะว่า <coughs> มีเพื่อนๆกับลูกค้าถามมาว่าน้ำผึ้งเป็นฟองเนี่ย จะจัดการยังไงแต่ มันเป็นน้ำผึ้งสดไงเป็นน้ำผึ้งที่ไม่ได้อบนะถ้า ผู้ที่เขามีเครื่องอบเนี่ยเขาจะอบนะครับน้ำผึ้งก็จะเป็นการไล่ความชื้นออกไปแล้วก็ฆ่ายีสต์ในธรรมชาติที่อยู่ในน้ำผึ้งนะครับหยุดกระบวนการนั้นฟองก็จะไม่มีแก๊สก็จะไม่มีนะครับ แต่อันเนี้ยดูน้ำผึ้งสดกันก่อนเนี่ย ดูความเหลวที่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะวิ่งเร็ว เนี่ยมันจะต่างจากน้ำผึ้งฤดูร้อนหรือเดือน5นะครับเนี่ยคือฤดูฝน นะครับ แต่เขาไม่ได้โดนฝนนะ ผมต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับมันไม่โดนฝนครับน้ำผึ้งถ้าผึ้งดูดจากดอกไม้เข้ารังแล้วไม่มีทางโดนฝนเว้นแต่ผึ้งนั้นมันทิ้งรัง ฝนถึงจะเข้าได้นะครับ มันมีสองอย่างคือปิดฝารวงไว้ถึงมันไม่ปิดผึ้งก็เกาะกันหนาจนฝนเข้าไม่ได้นะครับผมเกาะกันแน่นมากเวลาฝนตกนะแต่ที่มันมีความชื้นเนี่ยเพราะว่า มันไปกินน้ำในดอกไม้ช่วงหน้าฝนนะมันโดนฝนอยู่แล้วนะครับบางทีผึ้งไปดูดมาเนี่ยน้ำมันมาตั้งแต่ตัวดอกไม้แล้วนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นดอกไม้ก็ให้น้ำได้เยอะด้วยมวลน้ำมันก็ค่อนข้างฉ่ำน้ำนะครับเยอะนะครับผม ทำให้มันมีความชื้นมากกว่ามีความหนืดข้นน้อยกว่าเดือน5นั่นเองนะครับ แต่น้ำผึ้งไม่ได้โดนฝนนะครับมันโดนข้างนอกมันเป็นที่ดอกไม้ข้างนอก แต่ถ้าตัวนั้นน้ำฉ่ำน้อยผึ้งไปกินมาความชื้นก็จะน้อยกว่าเหมือนตัวเนี้ยนอกฤดูตัวนั้นนะครับผม แต่การใช้ทำยาเข้ายามันไม่ได้ทำให้สรรพคุณเสียไปความแตกต่างมันมีแค่ว่า น้ำผึ้งที่ใช้รักษาแผลเนี่ยต้องใช้น้ำผึ้งที่มีความชื้นต่ำส่วนน้ำผึ้งสดตัวเนี้ย เข้ายาดองยาอะไรได้หมดเหมือนกัน นะครับผม เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะที่จะใช้ รักษาแผลแต่ใช้กินใช้ทานอะไรคือเป็นค่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเหมือนกับน้ำผึ้งเดือน5ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลย นะครับแล้วการชงการละลายอะไรก็จะง่ายคล่องกว่าเนี่ยคือข้อดีของมัน แต่ข้อเสียคือมันใช้ เหมือนคุณสมบัติน้ำผึ้งเดือน5ในกรณีนั้นไม่ได้นะครับผม ตัวนั้นคือจะเลือกน้ำผึ้งที่มีความชื้นต่ำ เท่านั้นนะครับดีกว่าเพราะว่าในน้ำผึ้งเดือน5เนี่ย ไอ้พวกยีสต์พวกเชื้อราแบคทีเรียมันเจริญเติบโต ไม่ได้นะครับผมเพราะความชื้นมันต่ำเกิน กว่าไอ้ที่พวกนั้นมันจะโตได้แต่เนี้ยมันมีความชื้นยีสต์มันถึงทำงานได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นนอกฤดูอันเนี้ยคือกรณีที่มันมีเกสรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีเป็นบางรังอันเนี้ยมันไม่มีนะครับอันนี้มันมีปนบ้างเป็นผึ้งอ่อน นะครับตอนเราคั้นอาจจะมีมาบ้างแต่ก็กินได้มันมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดเราเก็บไว้นานแล้วเราไม่ได้กินเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันมีปฏิกิริยาที่จะขึ้นราก็เอาตะเกียบ ใส่กระดาษชู่ปั่นดึงออกไปแต่ถ้ากินใช้เลย เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนของผมเนี่ยผมกินเองปนเกสรนี่มันมีประโยชน์เพราะเกสรมีประโยชน์กว่าน้ำผึ้งนะครับ ทำให้เรากินเกสรง่ายด้วยเพราะมันหวานจากน้ำผึ้งไงไม่ค่อย มีรสของเกสรโดยตรงบางคนอาจจะทานยากเกสรเพียวๆเนี่ยนะครับผมมันเป็นผงเป็นละอองเกสรตัวผู้ของดอกไม้ ส่วนน้ำหวานเนี่ยคือเกสรตัวเมียมันนะครับ นะ อันนี้ก็คือความแตกต่าง นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ อันนี้คือน้ำผึ้งนอกฤดูที่ผ่านการอบแล้วนะครับผม อันนี้ก็เก็บไว้นานแล้วเห็นไหม ก็คือสีเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า ฟองไม่มี ความเหนียวก็เหมือนเดือน5เลย นะครับเหมือนเดือน5เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมเนี่ยนอกฤดูที่ผ่านการอบแล้วก็คือเก็บไป10 ปี20 ปีมันก็จะ สีดำนะครับสีดำไปเลยนะครับผมแต่ตัวนั้นมันเพิ่งน้ำผึ้งขมปี66นะ เพิ่งจะได้สักนั่นแหละ ไม่ถึง10 ปีนะครับแต่นี้เขาเข้มมาแต่เดิมอยู่แล้วนะปีแรกไอ้ขวดข้างหลังนะมันก็เข้มอยู่แล้วเห็นไหม ทีนี้ไอ้เรื่องน้ำผึ้งเป็นฟองเนี่ยจากการไงวิธีเก็บในอุณหภูมิปกติเนี่ยก็แค่เนี่ยนะครับ เปิดหลวมๆไว้แล้วถ้าเกิดเราขนส่งแล้วเกิดมันมีการเขย่าทำให้เกิดฟองเหมือนน้ำอัดลมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดการเคลื่อนย้าย ทำให้เกิดการเขย่าเนี่ยนะครับให้แก๊สฟองมันขึ้นเนี่ยเราก็แค่ปิดฝาให้แน่นก่อน อย่าเพิ่งไปเปิดแล้วมันจะออก เนี่ยปัญหาที่ลูกค้าเจอก็คือพอได้ไปปุ๊บนะครับ เอาเข้าตู้เย็นก่อนเลยแช่ไว้1 คืน แล้วค่อยเอาออกมาเปิดฝานะครับตัวนั้นนะมันจะเบาลงแต่ถ้ามันยัง โอเคยังมีไหลอยู่เราก็แค่เทใส่ภาชนะไว้ก่อนแล้วก็รอสัก 5-6 ชั่วโมงน้ำผึ้งก็จะเซตตัวพอฟองมันแตกตัวเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำผึ้งเหมือนเดิมแล้วเราค่อยๆมากรอกเบาๆนะครับ หรือเป็นน็อกเย็นก่อนอย่างนี้นะครับแต่กรณีที่เราจะไปอบเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องเนี่ยถ้าเราไปดังไฟอ่อนๆไปต้มมันก็ทำได้แต่ ถ้าความร้อนมันสูงเกินไปประโยชน์มันจะเสียนะครับน้ำผึ้ง บางทีอาจจะไหม้ได้นะครับ สีกลิ่นรสอาจจะ เปลี่ยนไปเยอะเกินไปนะครับผมแต่ถ้าเครื่องอบที่ได้มาตรฐานเหมือนทางที่ ผึ้งเลี้ยงเขามีนะครับผม ที่เขาอบก่อนที่ส่งขึ้นไปบนห้างนะครับ ตัวนั้นก็จะดีกว่าคือมันอบด้วยความร้อนต่ำแล้วก็ใช้เวลานานนะครับค่อยๆให้ ความชื้นมวลน้ำในน้ำผึ้งเนี่ยค่อยๆระเหยออกไปนะครับเพื่อรักษาประโยชน์ของน้ำผึ้งให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นผ่านความร้อนสูงนี่มันจะเสียประโยชน์บางตัวไปแค่นั้นเองนะครับ นั่นคือการที่วิธีจัดการโดยใช้ความร้อนจัดการโดยใช้ความเย็นก็คือแช่ตู้เย็นฟองก็จะไม่มียีสต์ก็จะ ไม่เกิดแก๊สนะครับ จะไม่มีแต่ความเหนียวก็จะเหนียวขึ้นมานิดนึงเมื่อโดนความเย็นน่ะแต่ก็เหนียวไม่เท่าเดือน5นะครับผม เดี๋ยวเครื่องบินมาให้เครื่องบินไป ครับ วิธีที่ท่านอยากได้แบบรสชาติของเขาคงเดิมนะให้สดสุดก็คือแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ ได้เหมือนกันกินเป็นน้ำผึ้งสดนะครับผมแต่ถ้าอบแล้วก็คือไว้อุณหภูมิปกติ นั่นคือการจัดการด้วยความร้อนแล้วก็ วิธีที่2คือถ้าไม่ได้เกิดการเคลื่อนย้ายไว้ในบ้านมดไม่ค่อยมีก็คายฝาหลวมไว้แค่นั้นเองก็เขาจะระบายความชื้นไปเรื่อยๆจนหยุดไปเองจนกระบวนการนี้หยุดไปเองมันไม่เสียเก็บไว้ได้นะครับ น้ำผึ้งแท้ไม่มีเสียนะครับผม ที่ผมเก็บยังไม่เคยเจอเสียนะตัวที่ว่ามันเหลวแบบสุดๆมันก็ยังไม่เคยเจอเสียนะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นแก๊สนานเป็นปีแต่ในสุดท้ายเก็บหลายปีมันหยุดไปเองแต่ปริมาณน้ำผึ้งมันจะลดลงมานิดนึงเมื่อความชื้นมันระเหยไป อาจจะลดลงมาบ้างนะครับผมแต่หลังจากนั้นแก๊สมันจะหยุดไปนะครับแก๊สมันจะหยุดไปเอง ก็คือเก็บได้ทั้ง3แบบอะเก็บอุณหภูมิปกติก็ได้หรือ จะ เก็บในความเย็นก็ได้แต่พอมันเป็นไขนะครับเป็นไขก็ต้อง เอามาใส่ในน้ำอุ่นนะ ให้มันละลายแช่ไว้นะครับน้ำผึ้งแท้เป็นไขได้แล้วก็ตกผลึกได้นะครับเดี๋ยวจะ บอกให้เรื่องการตกผลึกอ่ะดูส่วนน้ำผึ้งฤดูฝน อันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีฤดูหนาวอีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้เดี๋ยว เป็นของเดือนธันวานะครับเดี๋ยวปีนี้ก็จะได้ เก็บอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นของธันวาปีก่อนนะครับ อันนี้ความชื้นดีขึ้นมาระดับหนึ่งครับเริ่มต่ำแล้วคือแก๊สไม่มีแต่เกสรข้อเสียคือหวานอมเปรี้ยวแค่นั้นเองก็ไม่เสียนะเพราะว่า มันเป็นปกติของน้ำผึ้งป่าธรรมชาติมันมีหลายรสอยู่แล้วหวานขมหวานหอมหวานอมเปรี้ยวนะครับผม เนี่ยอันนี้คือของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผึ้งจากต้นผึ้งบนดอยนะเกสรอะไรไม่รู้นะครับหวานอมเปรี้ยวบานเฉพาะฤดูหนาวเดือนธันวานะครับเนี่ย เก็บได้หลายปีเหมือนกันไม่เสียนะครับส่วนอันนี้เป็นดอกสาบเสือในฤดูหนาว เข้าฤดูน้ำผึ้งฤดูหนาวแล้วก็ยังเป็นนอกฤดูอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้นิ่งเลยเพราะว่าความชื้นไม่มีเห็นไหมครับ บางที่ก็ความชื้นเยอะนะฤดูหนาวบางที่ก็ไม่มีบางตัวก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับผมเนี่ย อันนี้หอมนวลๆอร่อย เนี่ยเหนียวมานิดนึงแต่ก็ยังไม่เท่าเดือน5นะครับ ดูน้ำผึ้งฤดูหนาวแล้วทีนี้มาดูเรื่องน้ำผึ้งตกผลึก ไหน มีอยู่ตัวหนึ่งตัว นี่นะครับ มันตกของมันเองนะครับอันนี้เป็นเกสรดอกยางพาราเนี่ย ที่ผมเอามาปีที่ผ่านมาเนี่ยมี ที่ตกผลึกอันนี้ได้จากแท้งเหล็ก ที่เชียงรายเหมือนกัน หลายขวดเขาไม่ตกอยู่ประมาณ 4-5 ขวดนะครับเนี่ยเป็นบางลังอันนี้ผมแยกลังผึ้ง คั้นนะตัดลังละถุงละถุงนะครับอันนี้น่าจะเป็นอีกลังหนึ่งเป็นอยู่ลังเดียวแหละครับเนี่ยสีจะอ่อนกว่าเพื่อนนิดนึง ก็จะตกผลึกขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เฮียที่ซื้อน้ำผึ้งไปเยอะๆนะครับนอกฤดูที่เขาได้เอาไปอบนะเขาก็เอาตัวนี้ไปด้วยนะครับมันหอมอร่อยแต่ข้อเสียคือมันตกผลึก นะคือก็อยู่กับผึ้งมา40กว่าปีก็คงเข้าใจดีว่าน้ำผึ้งสามารถตกผลึกได้นะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับผมแล้วก็ไอตัวยางพาราเนี่ยค่อนข้างชอบตกนะครับเนี่ยตกนอกจากตกข้างล่างแล้วข้างบนก็จะมีเป็นเกล็ดแข็งๆเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ไม่ตกข้างล่างแต่มีเป็นเกล็ดบ้างนะครับอันนี้ของเชียงใหม่ที่ มีอยู่ที่เดียวนะครับของเดือนเมษายนนี้ก็เหนียวไม่เยอะเป็นรู้ดอกอะไรสีอ่อนๆแต่ช่วงนั้นจะเป็นไม้ยืนต้นนะส่วนมากไม้ยืนต้นเนี่ยมีดอกช้ำฉาดอกอะไรบานเยอะ ตัวนี้ก็จะตกเป็นขอบๆนิดนึงนะครับแต่ก็ยัง กินได้ปกตินะครับน้ำผึ้งแท้ก็ดีกว่าน้ำตาลต้มอยู่แล้วนะครับ น้ำตาลต้มนั้นมันเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้เหมือนโมเลกุลเดี่ยวคือ ย่อยยาก กว่าน้ำตาลพวกนี้ดูดซึมได้ยากกว่าอันนี้มัน ย่อยง่ายดูดซึมได้เร็วนะก็คือข้อแตกต่างนะครับ โอเคถ้าถามว่าผมกินน้ำผึ้งแบบไหนก็ไม่ต่างจากท่านอ่ะเนี่ยอันนี้คือกินเองอันนี้กินนอกฤดูกินทั้งหมดน่ะมันดีทั้งทุกฤดูแหละแต่มีความแตกต่างกันนะครับ คุณภาพเท่านั้นเองความชื้นความอะไรเนี่ยเกรดความชื้นมัน แยกเป็น A B C อ่ะถ้า บางตลาดที่เขาขึ้นห้างก็คืออันนั้นเขาจะคิด มาตรฐานความชื้นต้องได้เกณฑ์ถ้าไม่ได้ก็คือ นอกฤดูนี้ก็จะไม่ได้เขาเลยเอาไปอบก่อนเป็นแบบนี้นะครับก็จะปกติเหมือนเดือน5นี่คือเดือน5ที่ผม เก็บไว้วันพญาวันปีที่แล้ว สีเข้มได้2 ปีแล้วนะครับตัวนี้2 ปีกว่าแล้วเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้นมาแต่ก็ ยังหอมอร่อยเข้มข้นอยู่นะครับเมื่อ ตัวเดียวกันอันนี้ก็กินไปแล้วเนี่ย มันอร่อยนะครับเข้มข้นอันนี้คือเกสรมันไม่มีอะไร ตัวที่ตกผลึกก็เช่นเดียวกันเนี่ยถึงนี่แล้วเดี๋ยวผมจะได้ใช้น้ำอุ่นแล้วนะครับ ยังเป็นน้ำผึ้งสดนะแค่มันตกผลึกหอมอร่อยนะครับ โอเคแล้วก็มีตัวนี้นะครับสุดยอดเลย อันนี้เป็นน้ำผึ้งจากป่าเต็งรัง ได้4 จะ 5 ปีแล้วเดือน5นะครับ ไม่ค่อยได้ไปเอาเพราะว่ามันเอายากก็ต้องไปป่าลึกแล้ว ป่าเนี้ยมันชอบเกิดไฟป่าผึ้งมันไม่ค่อยอยู่ไอ้รังเนี้ยไม่รู้นึกไงมันไปทำนะครับผมก็เลยได้เกสรตัวนี้มาตัวไม่ค่อยได้มันเป็นเกสรเดียวที่ว่า หอมทนนานที่สุดนะครับเก็บไว้หลายปีกลิ่นไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ค่อย drop ลงหอมแบบ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกินไปนะไม่ใช่ชิมชิมทุกปีดูการเปลี่ยนแปลงทีมันอร่อยไงก็เลยกินเยอะยุบไปนะครับแต่ก็มีตัวอย่างที่เก็บไว้ไม่ยุ่งนะครับนี่ตัวเดียวกันรังเนี้ยมันรังใหญ่ประมาณ20กว่าขวดนะที่ได้นะมีรังเดียวเนี่ยก็ได้เก็บไว้แค่นี้นะครับที่เหลือก็คือ ขายไปให้ลูกค้า หมดแล้วนะครับ ส่วนตัวเก็บไว้แค่นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในฤดูต่อไป จะได้เกสรอะไรก็ได้หมดขอให้มันเป็นของแท้ ทีนี้เรื่องของราคาน้ำผึ้งก็จะเป็นไปตามสภาพความหายากง่ายแล้วก็ตามฤดูกาลนะครับน้ำผึ้งที่ราคา ถูก ไม่แพงเนี่ยจับต้องได้ง่ายเนี่ยไม่ยากก็คือจะเป็นน้ำผึ้งนอกฤดูนะครับหรือน้ำผึ้งฤดูฝนนะครับผม เป็นตามสภาพถ้าช่วงไหนผึ้งช่วงไหนที่หายาก ขึ้นมาหน่อยก็ค่อยปรับไป ตามนั้นแต่ก็จะ ห่างกันไม่มากนะครับปรับขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ บางปีมีเยอะหน่อยก็จัดโปรให้ลูกค้างามๆปีไหนหายากหน่อยมันก็จะเขียมหน่อยมันก็อาจจะราคาสูงขึ้นมาหน่อย นะครับ แต่ไม่เยอะนะฮะยังอยู่ ในเกณฑ์ของมันนะครับผมจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ราคาจะคงที่เฉพาะน้ำผึ้งขมปี66นี่เนาะ ที่ผมเคยลงไปในคลิปก่อนแล้วนะครับมันมีแค่9 ขวดเท่านั้น มันเป็นน้ำผึ้งที่ต้องใช้เวลาในการเก็บถึงจะได้แบบนี้แล้วก็ขมเป็นพิเศษด้วยนะครับ ขมติดลิ้นเลยขมเหมือนกาแฟดำอ่ะนะ แต่มันจะติดลิ้นเราด้วยนะถ้าเรากินถ้าเราไม่ชอบขม ไม่ได้นะแต่ผมกินแล้วผมว่าอร่อยดีนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ปีล่าสุดเนี่ยจะสีประมาณนี้นะครับ ใหม่ๆนะผึ้งขมนะ ผึ้งขม เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าเพื่อนตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็คือเหมือนทั่วๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีมาปีละหนเท่านั้นนะไม่เยอะนะครับน้ำผึ้งขมนี่นะขมเดือน5นะ ไม่ใช่ ขมนอกฤดูก็มี แต่ผมไม่ค่อยได้เอามา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ3ฤดู นะถ้าลูกค้าสนใจเรื่องน้ำผึ้งจริงอยากถามความ แตกต่างของมันเนี่ยรายละเอียดอะไรเงี้ยอยากได้ตัวไหนก็ถามมาได้นะครับผมแต่มันเป็นของแท้ทั้งหมดแหละ อยู่ที่ว่า เราชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับผม ปีหนึ่งมันก็จะมีฤดูกาลละหนนะครับสำหรับแต่ละฤดูนะอย่างเช่นดอกไม้บางชนิดมันบานฤดูฝนแล้วก็ได้กินเฉพาะฤดูฝนนะครับมันไม่บานในฤดูร้อนมันก็มี ข้อเด่นของมัน บางชนิดก็ออกแต่ฤดูหนาวอะไรเงี้ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ แต่เดือน5นี่ก็คือยังคงเป็นน้ำผึ้งที่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีที่สุดกว่าทุกฤดูอยู่ดีนะครับผม เพราะมันมีความหลากหลายของเกสรอยู่แล้วไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นพร้อมใจกันออกในฤดูนั้นฤดูเดียวนะครับผม ออกเยอะแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดี มีความเข้มข้นสูงนะครับความชื้นต่ำนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเอาประมาณเท่านี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นี่คือน้ำผึ้งทั้ง3ฤดูเลยนะครับเป็นผึ้งหลวงทั้งหมดนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจน้ำผึ้งก็ติดต่อมาได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมีโอกาสค่อยมา ให้ข้อมูลกันใหม่สำหรับน้ำผึ้งหลวงป่าตามฤดูกาลนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ